ดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีเกมภาพกับเงามาให้เด็กๆได้ทายกัน เด็กๆอยากเล่นหรือยังคะ ถ้าอยากเล่นไปกันเลยค่ะ
กันเถอะ มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
โดเรมอนตอน ตามล่าเงา
หมดเวลาค่ะ เฉลย bus รถประจำทาง bus รถประจำทาง หมดเวลาค่ะ เฉลย train รถไฟ train รถไฟ หมดเวลาค่ะ เฉลย Sailing boat เรือใบ Sailing boat เรือใบ หมดเวลาค่ะ เฉลย Boat เรือ Boat เรือ หมดเวลาค่ะ เฉลย Helicopter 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 หมดเวลาค่ะ เฉลย Hot air balloon บอลลูน Hot air balloon บอลลูน ไหนมีเด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างคะ ยกมือให้ครูดูหน่อยสิคะ ว้าว เก่งจังเลยค่ะ ข้อควรระวังในการคมนาคม หนึ่ง ปฏิบัติตามกฎของยานพาหนะที่ใช้อย่างเคร่งครัด สอง ตรวจสอบยานพาหนะที่ใช้ก่อนออกเดินทาง สาม ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทาง
เด็กๆก็ได้รู้จักเกี่ยวกับความปลอดภัยในยานพาหนะเรียบร้อยไปแล้วนะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆทุกคนควรจะต้องรู้จักระมัดระวังตัวเองเวลาขับขี่หรือว่าเวลาเดินทางไปไหนมาไหนกับผู้ปกครองนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ